สวัสดีครับอยู่กับผมก่อนนะครับ วันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยแปดสิบเก้านะครับ เหมือนเดิมนะ วันนี้มีศึกดวลอ่าฮีโร่นะครับนี่ผมได้ลงฮีโร่นะ แต่แพ้ไปแล้วนะครับ ก็นี่ <sighs> speed สู้ไม่ได้จริงนะ ดูพลังผมโคตรเยอะแต่แพ้ไง เออ สู้ไม่ได้นะครับ เออก็วันนี้วงล้อหมุนเอาเพชรนะครับ เหมือนเดิมนะอ่ะค้างอีกแล้วนะครับ โอเค นี่ก็เป็นชิวๆนะครับ ก็พลังงานซื้อแค่ห้าครั้งพอนะครับ เลเวลวันนี้หกเอ้ยแปดแปดสิบหกนะครับ หกสิบแปดเฉยเลย อ่ะ วันนี้คลิปยาวสั้นๆหน่อยนะ ไม่ได้อะไรเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปเล่นดวล real time ต่อแหละนะฮะ เพราะว่าดวล real time ใกล้มาแล้ว ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับนะเคลียร์ไปนะโอเค เอ้ย เกียร์โลมาแล้วนะ ภาพ ภาพเกียร์โลมานะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันนะ เนี่ย เห็นปะมัน มันจะได้ภาพเล็กๆเล็กๆเห็นปะจิ๊กซอว์เนี่ย อ่า มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แข่งขันต่อภาพนะ นี่เองนะครับ นี่ อ่า นี่มันจะได้ตัวดำด้วย มี มีโอกาสนะ เออ ถ้ามันมาเนี่ย ตัวดำผมมีประมาณร้อยสี่สิบกว่านะครับ ก็สุ่มไม่ได้นะ เออ เสียดายมากนะครับ ค่อยไปรอตอน return ก็ได้นะ ช่วงนี้พลังผมอาจจะตกไปอยู่แบบ top ยี่สิบก็ได้นะ อาจจะไม่ได้ติด top แล้วนะครับ เพราะว่า ตัวละครมันไม่ได้โหดเยอะนะฮะ นี่ ใครที่สงสัยว่าร้านค้าลับมันควรซื้ออะไรซื้ออันนี้นะครับ นี่ ใครมีเพชรเหลือซื้อเลยนะ เออ เอ่อ ผมก็ได้เข้ามาโยกของนะ โยกของเอา speed ไปใส่อะไรเงี้ย แต่มันสู้ไม่ได้จริงนะ เออ แย่มากนะครับ ศึกดวลฮีโร่ เอ่อ นี่นะ อ่ะ โอเคนะครับ เอ่อ นี่ผมก็เคลียร์ไปนะครับ ชิวๆ วันนี้ก็ไม่ได้เน้นแต้มอะไรเยอะ แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ต้องเน้นแต้มนะครับนะ เออ อ่ะ โอเค พรุ่งนี้วันอาทิตย์วันสุดท้ายนะครับ ก็ใครที่ไม่ได้เคลียร์อะไรก็เคลียร์เคลียร์ไปเถอะครับนะ เคลียร์ไปเลยนะ อ่ะ วันนี้คลิปสั้นมากนะครับ มันไม่มีอะไรทำจริงนะ เออ ผมก็จะต้องไปทำ
趣味でヒーローをやって。
quest ต่อแล้วนะครับ <coughs> อ่ะ โอเค ใครที่ถามว่าควรซื้ออะไรให้ซื้ออันนี้นะครับ ของดีมากนะฮะ ก็เอามาอัพไอ้ตรงนี้ได้นะนี่
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ตรงนี้นะครับ
見逃してやってもよかったんだが。
นี่ เอ้ยขาดดาวเดียวเว้ย ไหนผมลองเปิดดิเผื่อจะอัพได้พลังอาจจะได้ไปเยอะกว่านี้ อุ้ยน้ำยาฟิวชั่น ฟิวชั่นเลยอะ ฟิวชั่นนะครับ สวยจัด อ่ะ สุ่มไปสิบอัน โอ้ยได้สองชิ้นเลย อ่ะ ตั๋วมันแบบมีนิดเดียวผมก็เลยสุ่มนะครับก็
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかった。
สุ่มๆไปเถอะนะฮะ อ่ะโอเคหลอมไป ปึ๊บ ขึ้นมาสองหมื่น โอเค ขึ้นโคตรน้อยเลย อ่ะ ตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดแล้วนะครับ เออ คนอื่นก็กำลังไล่ตามมานะ นะครับ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยผมค่อยไปเคลียร์ quest ทีหลัง